สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่อง YouTube The BAIKA ว่างเป็นเที่ยวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีหรือเปล่าช่วงหน้าฝนแบบนี้ได้ออกทริปขี่มอไซค์ไปเที่ยวกันไหมครับ ส่วนตัวผมเองนะครับก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมีทริปขี่มอเตอร์ไซค์ไป แถบทางเพชรบูรณ์ทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะได้ไปชมหมอกนะครับในหน้าฝนธรรมชาติช่วงนี้ก็จะสวยงามมากครับจะเขียวชอุ่มนะครับเพราะว่ามีความชุ่มชื้นมาก และถ้าเพื่อนๆที่ดูช่องนี้อยู่นะครับมีแผนที่จะไปเที่ยวไหนก็มาแชร์กันได้นะครับในคอมเมนต์เป็นไอเดียให้กัน ในช่วงนี้สำหรับผมก็เริ่มหาของนะครับเป็นไอเทมเด็ดๆนะครับสำหรับทั้งตัวคนขี่แล้วก็ตัวรถ ตอนนี้ก็เริ่มสนใจในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับด้วยกล้อง GoPro ตัวนี้จะถ่ายยังไงให้แบบว่าคุณภาพมันออกมาดีทั้งในส่วนของภาพวิดีโอนะครับแล้วก็ในด้านของเสียง ส่วนตัวผมเท่าที่ทำคลิปมานะครับในตัวของ ภาพวิดีโอนะครับผมใช้เป็น GoPro 10 ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมมีความพอใจในเรื่องรายละเอียดของวิดีโอพอสมควร ตอนนี้ก็เลยหันมามองในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับเพราะว่าบางทีที่เราขี่มอเตอร์ไซค์นะครับช่วงที่เราขับเร็วๆมันจะมีเสียงของลมนะครับปะทะเข้ากับตัวกล้อง GoPro ทำให้ผู้ชมอาจจะรำคาญเสียงได้นะครับผมก็เลยลองหาวิธีแก้ปัญหานะครับก็เลยไปเจอตัวฟองน้ำนะครับเนี่ยแบบในภาพนี้นะครับก็เป็นตัวที่จะช่วยลดแรงปะทะระหว่างลมแล้วก็ตัวกล้องนะครับแต่สุดท้ายนะครับมันก็ช่วยได้ไม่มากนะครับเสียงลมก็ยังเข้ามาปะทะตัวกล้องอยู่ดี เดี๋ยวผมจะให้ลองฟังเสียงนะครับจากในคลิปนี้ก็คือผมใช้ GoPro แล้วก็หุ้มด้วยตัว ฟองน้ำนะครับเสียงจะเป็นยังไง เนี่ยแหละครับก็มีเสียงจากลมแล้วก็เสียงน้อยเสียงน่ารำคาญจากสิ่งแวดล้อมรอบๆแล้วก็ตัดไปได้เลยนะครับในการพูดเวลาที่เราขี่มอเตอร์ไซค์อยู่อย่างช่องต่างๆที่เขาทำกันนะครับส่วนตัวผมก็คือมีแต่กล้องนะครับไม่ได้มีไมค์ ซึ่งถ้าเราพูดออกไปนะครับยังไงก็ไม่ได้ยินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวกล้องอยู่นอกหมวกผมก็เลยลองเนี่ยให้ดูนะครับว่าเวลาเราพูดอะเสียงมันจะเป็นยังไง
ฮัลโหล ได้ยินไหมล่ะ ไม่ยินดอก
ผมก็เลยลองหาข้อมูลอีกนะครับว่ามันจะมีอะไรที่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้อีกผมก็ไปเจอว่าเราไม่สามารถต่อไมค์ใดๆเลยนะครับต่อตรงเข้ากับ GoPro ได้เราจะต้องใช้ตัว Adapter นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Adapter เนี่ยราคาก็ไม่เบาเลยครับ ราคามันน่ะแรงกว่าไอ้ตัวไมค์คอนเดนเซอร์ที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ยที่ผมใช้อัดเสียงนี่อยู่อีกนะครับ นี่ยังไม่รวมราคาไมค์ที่เราจะต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็ด้วยวิถี Touring Biker สายประหยัดอย่างเรานะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องคิดนะครับ หาวิธีทำยังไง ก็เลยนึกออกว่า ตัวโทรศัพท์มือถือของเราอะครับ มันมีแอปอัดเสียงอยู่ และทีเนี้ยเราไม่สามารถยัดโทรศัพท์มือถือของเราอะไว้ในหมวกกันน็อกเพื่ออัดเสียงได้แน่นอน แต่ก็มานึกออกได้นะครับว่าหูฟังของเราอะครับ มันก็มีไมค์ แล้วเจ้าไมค์เนี้ยมันสามารถใช้อัดเสียงได้หรือเปล่า ก็เลยทดสอบโดยการใช้หูฟังเสียบกับโทรศัพท์แล้วลองใช้แอปอัดเสียงดูครับ มันก็มีฟังก์ชันที่ ให้ตัวไมค์ของหูฟังเป็นตัวรับเสียงในการอัดเสียง ก็เลยมีความหวังขึ้นมานะครับว่าไอ้ ตัวเนี้ยเราสามารถ modify มาใช้เป็นไมค์ไว้ในหมวกกันน็อกได้หรือเปล่า แต่มันก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเสียงมันก็จะไม่ sync กับตัว GoPro นะครับ เราจะต้องไปทำการ sync เสียงเองในโปรแกรมตัดต่อ ในขณะที่เราลองอัดเสียงนะครับ ลองในห้องเนี่ยไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก ผมก็เห็นว่ามันไฟล์เสียงมันก็ไม่ได้ดีเท่าไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ มันก็อัดเสียงได้ในระดับหนึ่ง แต่เราจินตนาการไม่ได้นะครับ ว่าเวลาถ้ามันเข้าไปอยู่ในหมวกกันน็อกแล้วเนี่ย เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะมี noise เสียงรอบข้างหรือเปล่า หรือว่าเสียงของเราเวลาเราพูดจะเป็นยังไง จึงต้องทำการทดลองนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะลองด้วยวิธีนี้นะครับ คุณภาพเสียงจะเป็นยังไงเราไปดูกันครับในการทดสอบ
อันนี้เราลองนะครับ ใส่กับหูฟัง เสียบกับโทรศัพท์แล้วใช้แอป อัดเสียงครับ นี่ก็ลองเทสดูว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงอ่ะข้างหน้ามีอะไรวะเนี่ย รถชน ก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง ยังไม่รู้ว่าคุณภาพเสียงจะดีหรือเปล่า วิธีการของเราก็คือว่า เราจะอัดเสียงนะครับ จากไมค์ของหูฟังเข้าไปในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ ซิงค์นะครับในโปรแกรมตัดต่อกับไฟล์ของ GoPro ถ้ามัน work นี่เราประหยัดตังค์ไปได้หลายพันเลยนะครับ ในการใช้ไอตัว media mod ของ GoPro นะครับ ถือเป็นการแฮ็กชีวิตที่แท้ทรู ผมก็ยังไม่เคยทำคลิปแบบว่าขี่ไปพูดไปอย่างนี้เหมือนกันนะครับ มันก็ เอาจริงๆถ้าพูดตรงๆมันรู้สึก เสียสมาธิในการขับรถเหมือนกัน น่าจะไม่ค่อยถนัดครับเอาเป็นว่ามันถ้าเสียงมัน work แล้วมันยังได้ยินเสียงรอบข้างอยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีกว่าใช้ไมค์ของ GoPro ที่มันจะแบบ มีแต่เสียง noise ของลมนะครับ เสียง noise ของ สิ่งรอบข้าง มันจะฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ อันนี้จริงๆแล้วก็ผมก็ แค่ลอง test เฉยๆนะครับ ม้วนสายเข้ามาในหมวกกันน็อกยังแบบ ไม่เป็นระเบียบ เดี๋ยวถ้ามีเวลาคงเอาเป็นว่าถ้ามัน work แล้วกันครับ ถ้ามัน work ก็จะเอาหมวกกันน็อกไป แล้วก็ลองจัดระเบียบสายดูครับ เพราะว่าจริงๆในหมวกกันน็อกของผมก็มีไอตัว บลูทูธนะครับ Vmoto V8 อยู่ มันก็มีเดินสายเข้าไปในนวมหมวกแล้วเหมือนกัน ถ้าเราจะเดินสายไมค์เข้าไปนี่เราจะน่าจะต้องวางแผนอีก แหมเมฆครึ้มมาเลย พอเวลาใกล้จะมีทริปไปเที่ยวก็จะเป็นแบบนี้ครับ ฝนจะตก ตอนช่วงที่เรา plan ทริปแล้วอากาศมันจะดีเหลือเกินครับ พอยต์หลักจริงๆของผมก็กะแค่ว่าให้คุณภาพไฟล์ของเสียง GoPro มันดีกว่านี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไมค์ของ GoPro เลยอ่ะ อันเนี้ยขนาดผมใช้ตัวฟองน้ำนะครับ ที่เอาไว้กันเสียงก็ยังเอาไม่อยู่ครับ เป็นเสียงลมเข้ามา แต่ถ้าอันนี้มันยังพอลดเสียงน้อยจากตัว GoPro จากไมค์ GoPro โดยตรงได้มันก็ถือว่าโอเคครับ แต่สำหรับการขับไปพูดไปนะครับสำหรับผมผมพูดตรงๆว่า ไม่ค่อยถนัดครับ เพราะว่า มันส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเสียสมาธินะครับ เวลาเราขับ แล้วผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่พูดเก่งอะไรครับ อาจจะมีบางช่วงที่มัน dead air มันอาจจะทำให้วิดีโอดูน่าเบื่อ ถ้าเราไปพากย์เสียงเข้าไปผมยังมีเวลาคิดยังมีเวลาตัดต่อนะครับ คลิปมันจะน่าสนใจมากกว่านี้นะครับ ในความ เข้าใจของผม ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันครับ ถึงบ้านแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ